อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลก จะพาทุกคนไปชิมลาบเป็ดสุดแซ่บที่ร้านโกบอยลาบเป็ดอินดี้กันค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่หัวมุมถนนสังขบูชา ซึ่งเป็นถนนคนเดินของชาวพิษณุโลก จุดเริ่มต้นของร้านมาจากโกบอยและคุณพลอยที่ได้รับสูตรลับจากครอบครัว เริ่มต้นจากขายตามตลาดนัดจนวันนี้มีหน้าร้านเป็นของตัวเองและขายดีสุดๆ เมนูที่นี่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเนื้อน่องลาย ต้มแซ่บเอ็นแก้ว ต้มแซ่บไข่ปลา ไหลบัวกุ้งสด แต่เมนูที่พลาดไม่ได้ตามชื่อร้านเลยค่ะ ลาบเป็ดสูตรเด็ดของโกบอย โดยจะคั่วเป็ดกับน้ำเล็กน้อย เพื่อเรียกมันเป็ดออกมา ใช้ไฟกลางๆ ให้เนื้อฉ่ำ ไม่กระด้าง จากนั้นนำมันเป็ดมาผสมกับเครื่องปรุง คั่วเป็ดกับหอมแดงในกระทะจนแห้ง แล้วคลุกกับเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ ที่สำคัญร้านนี้ไม่ใส่น้ำตาล เพราะได้ความหวานจากหอมแดงแทน ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่งและหอมเจียว หอมแซ่บนัวสุดๆร้านโกบอย ลาบเป็ดอินดี้ เปิดขายทุกวัน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทรสั่งล่วงหน้าได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด ลาบเป็ดรสเด็ด อร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ